คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร เข้าร่วมกลุ่มทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจานเจ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล FIBA World Cup ครับปี สองพันยี่สิบสาม ในกรุ๊ป C ครับเป็นการพบกันระหว่างสหรัฐอเมริกาครับทีมมหาเทพเรื่องบาสเกตบอลครับจะได้ดวลกับทีมชาตินิวซีแลนด์ครับ สหรัฐอเมริกาและนิวซีแลนด์ครับอยู่ร่วมกลุ่ม C นะฮะร่วมกับทางด้านทีมชาติกรีซและจอร์แดนครับโดยผลงานเกมอุ่นเครื่องล่าสุดของสหรัฐอเมริกาครับสามารถเอาชนะเยอรมนีไปได้แบบสบายๆครับ เก้าสิบสองต่อ เก้าสิบเอ็ด ครับโดยมีการหมุนเวียนเปลี่ยนผู้เล่นไปตลอดครับส่วนนิวซีแลนด์ครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดครับพ่ายแพ้กับทีมชาติอิตาลีนะฮะไปด้วยสกอร์ แปดสิบเอ็ดต่อ แปดสิบแปด ครับโดยนิวซีแลนด์ครับอุ่นเครื่องแพ้มาสามเกมรวดนะฮะสวนทางกับทางด้านสหรัฐอเมริกาครับซึ่งอุ่นเครื่องห้าเกมครับก็ชนะไปได้แบบสบายๆทั้งห้าเกมครับโดยเริ่มจากการชนะเปอร์โตริโก หนึ่งร้อยสิบเจ็ดต่อ เจ็ดสิบสี่ ชนะสโลเวเนียครับ เก้าสิบสองต่อ หกสิบสอง ครับเกมต่อมาชนะสเปนไป เก้าสิบแปดต่อ แปดสิบแปด ครับชนะกรีซครับ หนึ่งร้อยแปดต่อ แปดสิบหก และเกมล่าสุดครับชนะเยอรมนี เก้าสิบเก้าต่อ เก้าสิบเอ็ด ครับ เอาละฮะไปดู line up ของทางด้านทีมชาติสหรัฐอเมริกาครับก็เป็นบาสรวมดาราก็ว่าได้นะฮะแต่ชุดใหญ่ไม่มาครับก็มาแต่ชุดเล็กนะฮะ point guard เป็นจาเรนบรันสันครับส่วนทางด้านเอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับยืนในตำแหน่ง shooting guard ถ้าใช้ผู้เล่นชุดเดิมครับเบรนดอนอินแกรมจะรับหน้าที่ในตำแหน่ง small forward ครับและมีมิเกลบิดเจสครับยืน power forward ครับ ส่วนหน้าที่ของการ rebound ใต้แป้นนะฮะ forward ควบเซนเตอร์เป็นหน้าที่ของจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ครับยืนเซนเตอร์ในวันนี้ครับคอย rebound ใต้แป้นแล้วก็ยิงระยะใกล้ครับ สหรัฐอเมริกาครับมีตัวสำรองชั้นเยี่ยมอย่างไทริสเฮลิเบตันอีกด้วยนะฮะ ส่วนนิวซีแลนด์ครับก็ต้องมาสู้นะฮะด้วยกำลังใจเท่านั้นครับ point guard เป็นอาเซียเลอาฟาครับส่วนชาอีลี่นะฮะยืนในตำแหน่ง shooting guard ครับ small forward รับบทโดยเยนนี่เวสเซลครับและ power forward ครับเป็นแม่ทัพของทีมอย่างไอแซคโฟตูครับ และเซนเตอร์คุมวงในวันนี้นะเป็นหน้าที่ของทางด้านฟินเดลานี่ครับ เทียบผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งก็น่าเป็นห่วงทางด้านนิวซีแลนด์จริงๆครับในเกมนี้นะฮะ เอาละก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับเราหยิบแม่ทัพของทั้งสองทีมมาดวลกันครับฝั่งทีมบาสชายสหรัฐอเมริกาครับผมเลือกแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับดาวดังจากมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟครับซึ่งฤดูกาลที่แล้วใน เอ็น บี เอ Regular Season กดไป ยี่ สิบเจ็ดจุดหก แต้มต่อเกมครับ เปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ มีการ rebound ช่วยทีมถึง ห้าจุดแปด ครั้งครับ มีแอสซิสต์อีก สี่จุดสี่ ครั้งครับ ซึ่งความเห็นส่วนตัวครับผมคิดว่าแอนโทนี เอ็ดเวิร์ดครับเป็นแม่ทัพของทีมชาติสหรัฐอเมริกาในชุดนี้ครับ วันนี้จะได้ดวลกับไอแซคโฟตูนะฮะ ซึ่งชื่อชั้นก็ต่างกันมากอยู่แล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามครับไอแซคโฟตูมีผลงานที่ไม่เลวในการเล่น FIBA World Cup ครับในรอบคัดเลือกครับ สิบเจ็ดจุดห้า แต้มต่อเกมครับ เปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นการยิงระยะใกล้ครับ สามารถ rebound ได้ สี่จุดศูนย์ ครั้งต่อเกม แล้วก็มีแอสซิสต์อีก ศูนย์จุดห้า ครั้งต่อเกมครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของทั้งสองทีมครับ เอาละฮะ เดี๋ยวเราไปดูทัศนะของจานเจนในเกมนี้ครับ เทียบผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งนะฮะทางด้านนิวซีแลนด์ไม่มีอะไรไปสู้กับสหรัฐอเมริกาได้อยู่แล้วครับ เหมือนเป็นบาสคนละชั้นครับ อยู่ที่ทางด้านสหรัฐอเมริกาครับ จะเอาจริงขนาดไหนครับ จะถล่มกี่แต้มแค่นั้นเองครับ ซึ่งทุกสำนักก็มองว่านี้สหรัฐอเมริกาเป็นต่อถึง สามสิบห้า แต้มครับ ซึ่งเป็นแต้มที่เยอะจริงครับ และวันนี้ผมเห็นด้วยครับ เป็นเกมแรกใน FIBA World Cup สองพันยี่สิบสาม ครับ สหรัฐอเมริกาคงต้องโชว์พลังแบบเต็มที่ครับ วันนี้จะข่มขวัญชาติอื่นโดยการชนะนิวซีแลนด์ได้อย่างน้อย สามสิบห้า แต้มครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร เข้าร่วมกลุ่มทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจานเจ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ